ไปเบิ่งข่าวต่อไปครับพี่น้องครับไปเบิ่งในเรื่องของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเดี๋ยวนี้นะครับหลายกำหลายฝ่ายหลายหน่วยงาน นะครับก็ได้รณรงค์ในเรื่องของการลดต้นทุนครับพี่น้องครับลดต้นทุนการผลิตนะฮะหมายถึงว่าการเฮ็ดนาเนี่ยนะฮะนะครับ ราคาเขาสิถูกสิแพงอันนี้ว่าไปเรื่องนึงแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรสามารถซอยตัวเองได้ในเรื่องของการลดต้นทุนผลผลิตครับพี่น้องครับ ลดต้นทุนในลดแบบใดมันก็มีหลายแบบหลายวิธีนะฮะ นี่นะครับเขาต้องมาเบิ่งนะครับในเรื่องของการผลิตว่าแต่ละปีนะครับหมดไปกับ ต้นทุนหมดไปกับค่าอย่างเงี้ย ค่าปุ๋ยค่ารถไถ นะครับค่าดำค่าจ้างคนดำค่าจ้างคนวาน พอเขาสิลดต้นทุนการผลิตนี่เขาสิลดแบบใดบัดเนี่ยลดให้มันเหลือน้อยนะครับ ไปเบิ่งศูนย์เรียนรู้บ้านโนนเจริญครับเพิ่นมี เฮ็ดหน้าแบบหน้าโยนนะครับพี่น้องเนี่ย ถือว่าลดต้นทุนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยพี่น้องทั้งบ้านโนนเจริญครับ เปิดงานครับพิธีปลูกข้าวพระราชทานพร้อมกับสาธิตการปลูกข้าวแบบนาโยน เนี่ยลดต้นทุนการผลิตครับพี่น้องครับเนี่ย เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับนายเฉลิมพลพลวันกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นี่ ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานครับเป็นพิธี เปิดงาน การทำนาหรือว่าการปลูกข้าวแบบนาโยนเนี่ย นะครับ พร้อมด้วยนะในส่วนของทางด้าน นายอำเภอข้าราชการทหารตำรวจครับ พร้อมผู้นำหมู่บ้านครับและก็ยังมีนะในส่วนของทางด้านประธานบริษัท IC International นะครับเนี่ย นะครับและก็มีการแจกพันธุ์ข้าว พระราชทานเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานนะพร้อมทั้ง สาธิตวิธีการทำนาโยนครับพี่น้องเนี่ย วิธีการเพาะพันธุ์ข้าวและก็มีพี่น้องเกษตรกร และก็มีทางด้านข้าราชการที่เพิ่นได้เกษียณอายุราชการแล้วให้ความสนใจครับ เขาร่วมพิธีในงานนี้กันอย่างมากมายอย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับ เนี่ยเอาไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันครับพี่น้องครับเนี่ย นี่เป็นบรรยากาศการเปิดงานเห็ดหน้าแบบหน้าโยนครับพี่น้องครับ ผู้ลงคนว่าเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ เคยได้ยินข่าวว่าแต่ทั้งจังหวัดพุ่นทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็เจ้าเฮ็ด บ้านเฮาบ่ทันได้เห็นว่าซั่นว่านี่ครับบ่ได้เห็นก็สิได้เห็นนะครับ งานในมื้อนี้ครับจัดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้ครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับอยู่บ้านโนนเจริญ ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เนี่ย โดยมีวัตถุประสงค์ครับเพื่อที่จะแนะแนวทางการทำนารูปแบบใหม่ ให้กับพี่น้องเกษตรกรและก็ให้รณรงค์ให้หันมา รักษาภูมิปัญญาแบบดั้งเดิม โดยให้ตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกข้าวโดยเฉพาะการปลูกข้าวตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ การปลูกข้าวนะตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่ง พระองค์ท่านนะครับได้ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเนี่ยเพื่อให้เกษตรกรได้นำไปปลูกนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต ทั้งเมล็ดพันธุ์แรงงานแล้วก็การใช้สารเคมีนี่ อันใดพอลดได้ลดครับพี่น้องครับนี่นะฮะ ทางด้านนายดิษฐานนท์เตชานนทกฤษครับที่เป็นประธานจากบริษัท IC International จำกัดครับได้กล่าวว่าการเปิดงานในมื้อนี้ครับก็จะช่วยให้เกษตรกรที่เขาร่วมงานนะครับได้เห็นแนวทาง หรือว่ากรอบความคิดในการทำนาในรูปแบบอื่นๆ โดยวิธีการทำนาโยนครับวิธีการทำนาโยน หรือการปลูกข้าวแบบโยนกล้านะฮะนี่นะครับทั้งทางบททฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ โดยการทำนารูปแบบนี้ครับจะซอยลดต้นทุนในการผลิต ทั้งเรื่องของเมล็ดพันธุ์ แรงงานและการใส่สารเคมี รวมไปถึงการดูแลรักษา และกับผลผลิตกับบ่ต่างจากการใส่แรงงานคนหรือเครื่องจักรอีกนำ นะฮะ ที่สำคัญครับเป็นการสืบสาน รักษาภูมิปัญญาแต่ปู่แต่ปูนะครับแต่ปู่ย่าตายายเขาไปพาทำ นะฮะ นะครับในเรื่องของการเฮ็ดให้หน้าจะเป็นการดำหน้าก็ตามครับเนี่ยของบรรพบุรุษ เพื่อให้คนรุ่นหลังครับได้ระลึกนึกถึงได้ต่อยอดภูมิปัญญา เพื่อที่จะถ่ายทอดสู่เยาวชนรุ่นหลังกันต่อไป ได้ศึกษาและสืบทอดต่อไปครับ นี่นะฮะ เราไปดูบรรยากาศนะครับเนี่ยเกษตรกรทดลองปลูกนาโยนนะครับเนี่ย แล้วก็เราจะไปดูนะฮะแล้วก็ไปฟังทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านเฉลิมพลพลวรรณนะฮะท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะฮะ เราไปฟังและท่านดูนะฮะแล้วก็ชมบรรยากาศการทำนาโยนนะครับ
เพื่อต้องการให้เห็นความสำคัญนะครับ คือทุกๆปีนะครับ พระองค์ท่านจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวนะทุกคนก็ไปปลูกของใครของมันนะไม่มีการทำให้สิ่งที่เราได้รับมาอย่างสูงเกียรติเนี่ยนะครับ เป็นพิธีกรรมที่เป็นพิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความเห็นว่าการที่เราประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้ว่าข้าวเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศเราอย่างยิ่งเนี่ย เราก็เลยอยากจะให้ ทุกภาคส่วนมาเห็นว่าการทำนามันเป็นอาชีพหลักอาชีพดั้งเดิม เป็นอาชีพที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นทำนาโยนเนี่ยคือทำมานานแล้วนะครับทำมานานแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อนุรักษ์ภูมิปัญญาไว้เนี่ยเกรงว่าลูกหลานนะครับ จะไม่มีโอกาสได้มองเห็นถึงแนวความคิดนะครับของการทำนาว่าไม่ได้มีเพียงแค่ วิธีเดียว การทำนาไม่ใช่เพียงแค่ทำให้เกิดข้าวอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะใส่ความรู้สึกความสนุกสนานลงไปได้นะครับ อย่างเช่น นึกถึงคนหว่านข้าวนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าสนุกนะเหมือนตั้งใจหว่านแล้วก็ให้ได้ต้นกล้า แต่ถ้าไปดูความรู้สึกของการโยนข้าวนะครับ คนจะสนุกสนานมีความสุข มีความรู้สึกว่าการทำนาเนี่ย มันทำได้หลายรูปแบบนะครับทำให้ เรื่องที่หนักในกลายเป็นเรื่องเบาๆได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้เกษตรกรที่มีพื้นที่ที่เหมาะกับการทำนาโยนนะครับได้หันมารักษาภูมิปัญญาดั้งเดิมนะของเกษตรกรไว้ครับ
ครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะฮะ ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านโนนเจริญนี่ฮะ การทำนาแบบนาโยนครับ นะฮะ ก็ถือว่าลดต้นทุน บ่ต้องไปดำนะฮะบ่ต้องไปจ้างคนดำบ่ต้องไปวานนี่ก็สะดวกสบายครับเพียงแต่ว่า หน้าวานนี่เป็นหน้าที่เขาค่อนข้างที่จะควบคุมยาก นะครับวานไปแล้วจ้าเกิดบ่เกิด วัชพืชจะว่ามาได้ทางใดในหน้าวานก็ได้ แล้วก็เปลืองปุ๋ยนะครับเปลืองปุ๋ยเพราะว่าความถี่ของนาวาน นะครับในเมื่อมีความถี่มันก็แย่งปุ๋ยมันก็กินปุ๋ยเยอะนะฮะใส่ปุ๋ยซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่ได้นะครับต้องใส่หลายอันนี้เป็นนาวานนะฮะแต่ถ้ากันเป็นหน้าโยนครับหน้าโยน หน้าโยนก็คือจากหน้าดำแหละครับเพียงแต่ว่ามันก็เว้นระยะนะฮะ นะครับ เอากล้ามาโยนนะครับเกาะกับ ดินได้นะครับมันก็สิตั้งล่ำตั้งต้นแล้วก็สวยงาม นะทำให้ประหยัดต้นทุนในเรื่องของต้นทุนในการดำนะแล้วก็ประหยัดปุ๋ยนะฮะเพราะว่านาโยนนั้นนะครับมันจะมีความห่าง นะครับแล้วก็วัชพืชก็เกิดได้ยากครับเพราะว่านาโยนนั้นเราใช้กล้าโยน นะพอกล้ามันตั้งตัวติดแล้ววัชพืชมันก็หมดโอกาสที่จะขึ้นนะครับไม่เหมือนกับนาหว่าน นาหว่านนี้นะครับวัชพืชมันจะขึ้นมาพร้อมกับข้าวนะ เขางอกวัชพืชมันก็งอกน้ำนะฮะมันก็เลยควบคุมยาก แต่ว่าก็เป็นหน้าโยนเนี่ยนะครับคือกล้ามันใหญ่แล้วนะฮะเพราะมันตั้งโตติดมันก็ใหญ่ไปเลยครับวัชพืชไม่ขึ้นบ่ท่านมันแพร่เข่ามันก็เริ่มบ่ขึ้นนะครับเป็นการประหยัดต้นทุนได้อีกทางหนึ่งครับพี่น้องเนาะอ้าวลองเบิ่งได้ครับเด้อการเฮ็ดหน้าโยนเนี่ยนะครับต้องลองนะหลายๆวิธีพอแล้วครับ โดยเฉพาะในตอนนี้ อันใดที่เฮาสิลดต้นทุนได้เนี่ยลดนะครับเด้อ นะครับลดต้นทุนนะฮะลดต้นทุน ลองต้องดูนะครับนะฮะ นะครับกับการลงทุนแต่ละครั้งกับการทำนานะครับแต่ละฤดูกาลเนี่ยหมดไปเท่าใดครับพี่น้องนะฮะผู้ลงคนเอาหมดหลาย นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะในส่วนนี้อันใดพอจะประหยัดได้พอจะลดได้ลดนะฮะ เรื่องพันธุ์เขานะครับคันเป็นหน้าโยนเนี่ยก็ประหยัดพันธุ์เขาได้คือกันนะฮะอันนี้ก็ลดไปอีกแล้ว เรื่องปุ๋ยนะครับหน้าโยนมันก็บ่กินปุ๋ยหลายอันนี้ก็ลดไปได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายวิธีครับพี่น้องครับอันใดที่เป็นตลดครับโดยเฉพาะเรื่องปุ๋ย การเฮ็ดนานี่นะครับ 30-50% นี่หมดไปเฉพาะค่าปุ๋ยแล้วครับ 30-50% ของต้นทุนการผลิต เกือบ 50% ครับหมดไปได้ค่าปุ๋ยนะครับพี่น้องครับคิดเบิ่ง เพราะฉะนั้นเฮ็ดจังไดเฮาสิประหยัดปุ๋ย ประหยัดในที่นี้ไม่ว่าได้หมายถึงว่าบ่ให้ใส่ปุ๋ยเลยว่าแม่นครับเพียงแต่ว่าลดนะฮะ ลดแล้วก็หาอันไหนที่มันพอสิเพิ่มที่เสริมได้ครับ เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เองอินทรีย์วัตถุหมู่นั้น อันใดที่มันเป็นประโยชน์กับพืช ก็เอาไปใส่เบิดล่ะครับพี่น้อง แต่เก่าแต่กี้เฮาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านะครับเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับปานนี้เด้ นะฮะนั่นหมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของดินมันยังมีอยู่ นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าแหละครับความอุดมสมบูรณ์ของดินมันหน่อยนะครับพืชถูกดูดไปใช้ ทุกวันทุกปีทุกปีมันก็เสื่อมสภาพอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นะครับในเมื่อดินเสื่อมสภาพแล้วสิ่งที่เราต้องทดแทนกันก็คือการบำรุงดินนะครับการบำรุงดินก็มีหลายวิธี นะครับบ่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงดิน นะครับ บ่แม่นว่าปีใดปีใดก็ทื่นตั้งแต่ปุ๋ยเคมีทื่นตั้งแต่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีก็คือว่าแหละครับมันก็ได้ผลอยู่ครับแต่ว่ามันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนำเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องดูต้องศึกษา นะฮะการทำนาเนี่ยนะครับ ต้องดูนะครับว่าแบบวิธีไหนนะฮะ หรือท่านอาจจะทำหลายๆวิธีควบคู่กันไปก็ได้นะครับ แปลงนี้อาจจะดำแปลงนี้อาจจะหว่าน แปลงนี้หน้าตมแปลงนี้หน้าโยนนะครับลองเบิ่งนะครับเด้อ เรื่องปุ๋ยนะครับจากที่เคยใส่สมมุติว่าปีละ10กระสอบ ก็น่าจะลดลงมาเหลือจาก7จาก8นี่ก็น่าจะนี่ก็ถือว่าลดต้นทุนแล้วครับนะฮะอันนี้ต้องเบิ่งครับลดต้นทุนนะครับเนาะอันนี้เป็นเรื่องจริงครับในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ ซึ่งเฮาบ่สามารถที่จะไปคาดเดาได้ว่าอนาคตนี่นะฮะ ในเรื่องของราคาผลผลิตทางการเกษตรมันสิดีหรือบ่ดีจังใดเนี่ยนะฮะ แต่ที่เฮาสามารถซอยตัวเองได้คือการลดต้นทุนครับพี่น้องครับการลดต้นทุนนะฮะกันหากว่าราคาเขาราคาผลผลิตดีก็ดีไป แต่ว่าคันถือราคาเขาหรือว่าบ่ดี ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาได้ลดต้นทุนแล้วเฮาได้ลดต้นทุนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮา ไปมองแต่ผลผลิต ไปมองแต่ผลผลิตได้น้อยได้หลาย ผู้ใดได้เขาหลายอ่อนซ้อนเขา โดยที่เขาบ่ได้ถามเขาได้ว่าเขาหมดแต่กับค่าปุ๋ยเท่าใดเขาลงทุนหลายบันไดเขาบ่คิดนะครับผ่านมาอาจจะบ่คิด ไปเบิ่งแต่ผลผลิต เกี่ยวเขาแล้วได้10อุ้มโอ้ยอ่อนซ้อนเขาป้าดแต่ว่านี่เกี่ยวเห็ดหน้าได้หลายแท้ ว้ายได้เขา10อุ้มวะนี่แม่10อุ้มคืออุ้มรถเกี่ยวนะ อ่อนซ้อนเขาว่าเขาเห็ดหน้าได้หลายได้10อุ้มว่าซั่นว่าป้าดซาลือกันหมดบ้านหมดเมือง เคยถามเขาบ่บัดนี้เขาได้10อุ้มเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยมาจากสอบบาดนี้ฮะ บ่มีผู้ใดถามจักเที่ย ถามแต่มองได้10อุ้มนะอ่อนซ้อนว่าว้ายได้10อุ้มได้10อุ้มฮะ เคยถามเขาบอกว่าเขาใส่ปุ๋ยมาจากสอบ อันนี้ก็ฝากให้พี่น้องเกษตรกรได้คิดนะครับเด้อ นะฮะผลผลิตเนี่ยคือมันสิลดลงบ้างครับแต่ว่าขันต้นทุนลดนะก็เท่ากับว่าเป็นอย่างนี้ล่ะครับพี่น้องครับนะฮะ หรือว่าขันสิผลผลิตอยู่คงที่ นะครับแต่ว่าประหยัดปุ๋ยประหยัดต้นทุนอันนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง หรือว่าการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเฮ็ดได้แห้งดีครับอันนี้แห้งดีนะฮะทั้งลดต้นทุนพร้อมเพิ่มผลผลิตพร้อม การบ่ได้เฮ็ดได้แห้งดีครับเนี่ยทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเอาล่องเบิ่งครับนี่วิธีเฮ็ดนาโยนก็เป็นวิธีอีกแบบนึง ถึงแม้ว่าจะบ่ท่านได้แพร่หลายแถวบ้านเฮาครับแต่ว่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับนี่นะฮะ อีกจังนึงหน่อยๆแล้วก็คือประหยัดแรงงานคือว่าอะไรครับ เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ตัวหน้าโยนเฮ็ดครอบครัวนึงก็ได้ตัวพาลูกพาเมียมันเฒ่ามากกว่าสิพาไปโยนเข่าตัวตา นะครับ แป๊บเดียวก็แล้วแต่จับโยนจับโยนบึ้มบั่มบึ้มบั่มนะเข่านี่ปลูกง่ายเด้อว่าพวกแม่นก็ได้เข่าปลูกง่าย แต่ปู่พาเฮ็ดพาให้หน้าเนี่ยว่าปลูกง่ายที่สุดว่าแม่นเข่าพุ่นละครับ ทนพร้อมครับ ทนแรงทนท่วมได้ก็ว่าแม่นเข่านี่แหละครับพี่น้อง เอาสิบ่สังเกตได้จังได๋พี่น้องว่าเขาจะได้จังว่าปลูกง่ายเถอะเอา ตั้งแต่ขั้นตอนการตกกล้าครับลกกล้า โอ้เบิ่นลกมาแล้วครับ บ่แม่นว่าลกแล้วสิเอาไปดำเลยเด้อลกกล้าแล้วครับขี้ดินติดมาเตะมัดกล้านังพัวพัวพัว เตะมัดกล้าก่อนเด้อพี่น้องให้ขี้ดินมันออกครับเตะพัวพัว กล้าช้ำบ่ช้ำบ่สนแล้วเตะปุ๊บปุ๊บ เตะเสร็จสับเรียบร้อยเอาตวกมามัดจุ่ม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 โยนลงแปะนะเห็นบ่ครับ บัดนั้นทนครับ เอาไปดำอีกครับจากวัด หากบ่หากแล้วจับป้อนใส่ขี้ตมปุ๊บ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  เกิดงามครับปลูกง่ายนี่ว่าแม่นเข่าแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้เพราะฉะนั้นครับก็ต้องในเมื่อมันปลูกง่ายแล้วก็ต้องดูแลกันไปนะฮะ ปลูกง่ายนี่ว่าแม่นเข่าครับว่าต้องอีหยังมากมายครับ ว่าแต่จุ่มลงดินมันเกิดโลดได้เข่าก็ได้ <laughs> อันนั้น อันนี้ก็คือวิธีการทำนาแบบนาโยนครับใครที่สนใจจะไปชมครับก็ไปได้เลยนะครับที่ศูนย์เรียนรู้บ้านโนนเจริญนะฮะ นะครับอยู่ที่นะตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่นี่เขาเปิดสาธิตให้ท่านได้ชมกันแล้วถ้าไปเบิ่งผลผลิตเอาเด้อว่างามหรือบ่งามครับเนี่ยนะฮะรับรองครับได้ผลเทแน่นอนครับพี่น้องเอาล่องกลับไปเห็นเบิ่งครับวิธีการปลูกข้าวหรือว่าการทำนาแบบนาโยน ช่วงแรกเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงที่2เรามาชมข่าวกันต่อครับ